แผ่นนี้ครับ <laughs> มีเครื่องไหมครับ <laughs> โอ้ยเป็นไงแหมพอจะได้ซีดีแล้วเอาเครื่องใส่เอาเองนะครับนี่ เลยอ้าวแหมกระเซ้าแย่ๆเล่นนะ มุกบังคับไอ้ตากล้องมันอยากให้เล่นว่ามันหักฮาเป็นไงพอเล่นแล้วกริบทั้งประเทศเลย แต่แน่ๆนะครับอย่าลืมนะครับอย่าทิ้งกันไปนะครับ ที ที วี News นะครับมีสาระมากมายพบกับไผ่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ว่าโปรดิวเซอร์หรือว่ารายการเขาเชิญมาไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าเกี่ยวกับโหราศาสตร์เกี่ยวกับดูดวงอะไรท่านก็คลิกมาได้นะครับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่อยู่บนจอนี้นะครับได้ทุกเวลานะครับวันนี้นะครับสนุกสนานกันแค่นี้พอดีกว่านะครับก็เดี๋ยวพบกับไผ่บุรีรัมย์แล้วก็พี่ตีเพชรหรือว่าโปรดิวเซอร์ใหญ่ของเราได้คุยกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง โลกแตกปัญหาน้ำท่วมพูดถึงกันตอนนี้ก็ถ้าใครดู เว็บไซต์ของเราอยู่นะครับที่ทีวีนิวอยู่นะครับก็ระมัดระวังเรื่องไฟหน่อยนะครับตอนนี้ไฟ หน้านี้ไฟไหม้เยอะขนาดน้ำท่วมไฟยังไหม้บ้านเลยคิดดูนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ระมัดระวังหน่อยถ้าใครอยู่ที่แบบว่าแถว นครสวรรค์แถวอ่างทองแถวอยุธยาขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับน้ำท่วมบางทีบางท่านโอ้โหหมดตัวเลยครับนาก็ไปหมดนาร้อยกว่าไร่ก็ไปหมด ข้าวเครื่องที่อยู่ในยุ้งข้าวก็หายหมดตังบางคนขายอ้อยมาก็ ไปกับน้ำเลยคนเราอย่าท้อนะครับมันเจ็บได้แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ผมให้กำลังใจให้รายการ ทีทีวีนิวให้กำลังใจกับพี่น้องทั่วประเทศที่น้ำท่วมแล้วก็อุบัติภัยครั้งนี้นะครับธรรมชาติมันสร้างมาคนเราทำตัดไม้ทำลายป่าพอดีน้ำมันก็มาไม่รู้มันจะไปไหนมันก็มาท่วมบ้านเรานะครับก็ช่วยกันรักษาป่าด้วย นะครับก็มีสาระนิดหน่อยอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน <laughs> ใครมีเรื่องดีๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับผีหรือเรื่องเกี่ยวกับเราท่านไปเที่ยวเจอเหตุการณ์อะไรเอามาเล่ากันส่งมาครับแล้วเดี๋ยวทางรายการจะแจกเสื้อยืดสวยๆ ของ ที ที วี News ให้ท่านท่านละหนึ่งตัวนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ผมไผ่บุรีรัมย์ ไปก่อนครับพบกัน โอกาสหน้าวันนี้ขอให้ท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่าเจ็บอย่าจนรวยทุกคนนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ